สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนคะสำหรับวันนี้เราจะมาพบกับรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เรื่องวานรินทชาดก พญาวานรเจ้าปัญญา ครูผู้สอนคือครูสุภาพรลุศรีดา สำหรับตัวชี้วัดการเรียนรู้ในครั้งนี้คือมาตรฐาน ส หนึ่งจุดหนึ่ง ป สองทับสาม ชื่นชมและบอกแบบอย่างการดำเนินชีวิตและข้อคิดจากประวัติสาวก ชาดก เรื่องเล่า และศาสนิกชนตัวอย่างตามที่กำหนด จุดประสงค์ในการเรียนรู้คือ หนึ่ง อธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับวานรินทชาดก พญาวานรเจ้าปัญญา สอง นำข้อคิดที่ได้จากชาดกเรื่อง วานรินทชาดกไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน สาม เห็นประโยชน์ของการนำข้อคิดที่ได้จากเรื่องวานรินทชาดกไปปฏิบัติ วานรินทชาดก พญาวานรเจ้าปัญญา ในครั้งที่พระพุทธเจ้ายังเป็นพระโพธิสัตว์ เกิดเป็นพญาวานร ซึ่งอาศัยอยู่ในป่าริมฝั่งแม่น้ำสายใหญ่สายหนึ่ง ในแม่น้ำแห่งนี้มีจระเข้อยู่สองตัว จระเข้ตัวเมียต้องการจะกินหัวใจของพญาวานร จระเข้ตัวผู้จึงไปนอนหมอบนิ่งอยู่บนแผ่นหิน พญาวานรจึงคิดลวงจระเข้ให้ตายใจ โดยบอกให้จระเข้นั้นอ้าปากเพื่อรอรับพญาวานรที่จะกระโดดไปหา แต่จระเข้นั้นรู้ไม่เท่าทัน จึงอ้าปากค้างไว้ โดยธรรมชาติของเจ้าจระเข้เมื่ออ้าปากขึ้น ตาของจระเข้นั้นก็จะหลับลง พญาวานรจึงกระโดดไปเหยียบที่ศีรษะของจระเข้ แล้วก็ข้ามไปยังฝั่งแม่น้ำอย่างรวดเร็ว เมื่อจระเข้เห็นดังนั้น จึงกล่าวสรรเสริญพญาวานรว่าเป็นผู้ฉลาดมีคุณธรรมสี่ประการคือ หนึ่ง สัจจะ การพูดจริงทำจริง สอง ธรรมะ การมีปัญญาไตร่ตรอง สาม ทิฏฐิ การมีความเพียรเพื่อให้รอดพ้นจากจระเข้ สี่ จาคะ การเสียสละ นักเรียนที่น่ารักทุกคนคะ อย่าลืมเข้าไปดูวิดีโอให้จบ จากนั้นทำใบงานด้วยนะคะ